หลังจากเชฟได้ไอ้เห็ดหอบมาแล้ว เชฟก็มาดูยอดมะขามเนาะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ มันอยู่บนชั้น 2 ของบ้านเชฟนะ เชฟปลูกไว้ มันได้เก็บง่าย มันได้ฝนนี่งามๆ เลยเนี่ย งามมาก เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่เห็ดหอบกัน เดี๋ยวเชฟขอเก็บแป๊บนึงนะ ยอดสวยๆ โอ้ งามขนาด เชฟขอเก็บแป๊บนึงครับ หลังจากที่เชฟไปเด็ดยอดมะขามเรียบร้อย ลงมาแล้ว <coughs> อย่างงามเลยเนี่ย ยอดมะขาม แล้วนี้ก็พระเอกของเราเห็ดหอบ เชฟก็เอาไปล้างมาแล้ว ก็มีคนถามเชฟว่ามันจะขาวหมดไหม เชฟก็คงว่ามันคงไม่ขาวหมดอะ เพราะเชฟก็รู้อะ ซื้อเห็ดหอบอะ มันก็จะมีขาวพ่อง ดำพ่องไปตามเรื่องของมันอะ <coughs> เราก็เอากินแค่มันหายอยากเนาะ มาดูเครื่องกัน ก็มีใบมะกรูด หอมแดง พริกแห้ง กระเทียม อันนี้เป๋นกะปิเมือง อันนี้ต้องระวังหน่อย มันเค็มขนาดนึง แล้วก็มีแคบหมู ชูรส เกลือ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องมานี่ปอก แล้วเอาโขลกเนาะ เอาใส่ครกโขลก <coughs> สามสี่อย่างนี้ แล้วใบมะกรูดนี่ซอยฝอย แล้วเดี๋ยวเราจะไปคั่วเลย หมูสับเชฟยังไม่ได้เอาออกมาเตื้อเนอะ เพราะเราจะใส่หมูสับเนาะ หมูสับเดี๋ยวเอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อน เดี๋ยวเชฟจะเอาออกมา โอเคครับ โขลกพริกแกงกันครับ เอาละ เรามาดูการเตรียมครัวกัน เชฟก็จิบน้ำกระเจี๊ยบหน่อยเนาะ จะได้สดชื่นหน่อย เพราะตอนนี้ก็ฝนก็ลาฟ้าก็อันนี้ละ ค่อยยังชั่วหน่อย อันนี้เราก็มาเตรียมเครื่องกันเนาะ เชฟก็ซอย ซอย เพราะว่ามันจะได้ตำง่ายหน่อยเนาะ เป็นหอมแดง เกลือ ชูรส กะปิ หอมเตียม พริกแห้งเนาะ ทวนกันอีกรอบเนาะ แล้วก็ยอดมะขามนี่เชฟก็ไปล้างมาเรียบร้อยละ แคบหมูเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาไว้คลุกโรยหน้า แล้วก็หมูสับ หมูสับนี่มันเป็นไอหมูคอเนาะ ติดมันเยอะหน่อย เพราะว่าผัดกับเห็ดขอบเนี่ยมันต้องใช้ไอ <coughs> หมูติดมันหน่อยเนาะ มันถึงจะลำเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นยอดมะขาม ยอดมะขามอะ น้ำกระเจี๊ยบแก้วแรกยังอู้ผิดอู้ถูกอะเชฟอะ เอ้ย ใบมะกรูดซอยฝอยเนาะ อันนี้ก็เป็นโชคดีของเชฟหน่อย แพงก็บ่เป็นหยังเนาะ กิโล 700 แต่เชฟก็ซื้อมาลิตรเดียวเอง ซื้อเอามาหมอกกินนี่มันหายาก เดี๋ยวรอกินให้มันออกไปมันเมินแหมหน่อย ตอนนี้มันออกใหม่มันก็แปงหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องน้ำพริกเนี่ยมาโขลกกันเลยเนาะ เชฟก็เตรียมครกมานี่ละ เดี๋ยวเราจะโขลกแล้วเราไปคั่วกันเลย กินไปเดียวนะครับ หม้อก่อน เดี๋ยวฝนมันจะตกเนี่ยนะครับ ไปโขลกน้ำพริกด้วยกันครับ เชฟก็จะจิบน้ำกระเจี๊ยบไปตามสไตล์เชฟโหน่ง ทำง่ายกินได้อร่อยด้วยครับ กับเห็ดหอบออกใหม่ๆ นี่นะครับ แพงหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปคั่ว เมื่อคืนน่ะฝนตกเยอะ โอ้โห เชฟนี่ว่ากลัวนี่น้ำท่วมเลยนะ ตกแรงมาก 2-3 ชั่วโมงอะ โอ้โธ่ เดี๋ยวเชฟจะใส่ชูรสไปเลยนะ ให้มันรวดเดียวจบไปเลย ตอนโขลกทีแรกก็ค่อยๆ โขลกก่อนนะเพื่อนๆ นะ ไม่ต้องไปห้าวมันเด้อ ทำกับข้าวตามสไตล์เชฟอะ อย่างที่เชฟบอกอะ ทำใจเย็นๆ จิบน้ำกระเจี๊ยบไปด้วยเหมือนเชฟอะ แต่ถ้าหิวข้าวอย่ามาเยียะกับข้าวเตื้อเนอะ ถ้าหิวข้าวอะ ไข่เจียว ไข่เจียวอะ อย่างก็ไปก่อน มาม่าก็ไปก่อนก็ได้ เพราะว่าถ้ามาทำกับข้าวเดี๋ยวมันจะหงุดหงิดนะ โอเค เดี๋ยวเชฟขออนุญาตตำก่อนนะครับ เอาละ ได้ละ เรียบร้อย โขลกมอก มาลาบกาบเกิบ <laughs> จริงๆ กับข้าวเมืองนี่เปิ้นก็บ่ได้วัน บ่ได้ต๋ำแหลวเนาะ กับข้าวเมืองก็อันนี้ต๋ำพอเหมาะพอประมาณ แล้วก็ไอ้ ถ้าเป๋น โอ้โห ชื่นใจขนาด ถ้าเป๋นกับข้าวไทยเนี่ยเปิ้นก็จะเอาแหลวหน่อย ถ้าเป๋นกับข้าวเมืองก็โขลกมอก มาลาบกาบเกิบมาเนาะ คนเฒ่าคนแก่อุ๊ยเปิ้นสอนมาเปิ้นอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป๋นแกงไทยนี่ โอ้โห คนเฒ่าเมืองนี่โขลกเมินขนาดเนอะ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปคั่วกันเลยครับ เดี๋ยวนั่งกินข้าวด้วยกันกับเชฟครับ เอาละ ได้เวลาละ มาคั่วกัน ช่วงนี้ก็จะได้ยินเสียงอึ่ง เสียงเขียดหน่อยนะเพื่อนๆ เนาะ แล้วก็จะได้ยินเสียงไอ้จั๊กจั่นด้วย ตอนนี้เชฟเปลี่ยนแก้วละ แดดร่มลมตกละ ขอแก้วใหญ่หน่อย รอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่ง น้ำมันร้อนแล้วครับ เชฟจะเอาพริกแกงใส่ละ เดี๋ยวเราจะคั่วพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเอาอึ่งใส่ สำคัญที่สุดที่แกงเมืองนี่ต้อง <coughs> พริกเครื่องแกงนี่ต้องหอมด้วยนะครับ เอาละครับ พริกเครื่องแกงหอมครับ หมูสับนะครับ เราจะบี้ให้มันจ๋น ไม่ให้มันเป็นก้อนนะครับ ให้มันเละๆ ไปเลยนะครับ เอาแล้วนะครับ หมูสับเละ ไม่เป็นก้อนแล้วนะครับ หอมนะครับ ตามด้วยเห็ดหอบ <coughs> งามๆ ของเฮานี่เลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ โอ้ น่ากินขนาดเลยครับ เห็ดหอบออก <coughs> ใหม่ๆ นะครับ เดี๋ยวเราจะผัดเห็ดหอบให้กรอบอีกนิดนึง แล้วเราเดี๋ยวจะเอาน้ำ <coughs> ล้างครกใส่นะครับ เห็ดหอบขาวๆ ครับ อื้อหือ หอมมากครับเพื่อนๆ เห็ดหอบขาวๆ สวยๆ ช่วงมันออกใหม่นี่กินก่อนครับ เดี๋ยวมันแก่ค่อยกิน แบบแก่ๆ กิน น้ำล้างครกครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะรอมันแห้งนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะเอายอดมะขามอ่อนใส่นะครับ โอ้โห นี่ขาวๆ สวยๆ ครับ หอมมากครับ อื้อหือ ตอนนี้หอมมาก เดี๋ยวเชฟขอชิมหน่อยนะครับ ชิมกันท่านก็เจี๊ยบหน่อยครับ ขาวจั๊วะ อื้อหือ อร่อยมากครับ อื้อหือ อร่อยมาก รสชาติได้นะครับ เป็นยอดมะขามใส่เลยครับ อื้อหือ อร่อยมาก กรอบนุ่ม ไม่เหนียวเลยครับ มันเป็นอันเห็ดหอบออกใหม่เนาะ อื้อหือ หอมมาก อื้อหือ น่ากินมาก นี่เลยนะครับ ใบมะกรูดซอยฝอยนะครับ ใส่ใบมะกรูดซอยฝอยครับ เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้ำใบมะขามมันออกมานิดหน่อย หลังจากนั้นเราจะเอาแคบหมูที่เราทุบนี่นะครับ ใส่ไปนิดนึง เดี๋ยวเชฟปิดไฟก่อนดีกว่า เดี๋ยวแคบหมูมันจะไม่กรอบ เชฟปิดไฟแล้วครับ ใส่แคบหมูไปนิดนึง แล้วที่เหลือเราจะเอาไปโรยหน้านะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปนั่งกินข้าวด้วยกันกับเชฟครับ โอ้โห น่ากินมาก โอ้โห เห็ดหอบ <coughs> เห็ดหอบขาวๆ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คั่วเห็ดหอบ ทำง่ายกินได้อร่อยด้วยตามสไตล์เชฟโหน่งครับ เห็ดหอบตอนออกใหม่ๆ นี่อร่อยครับ มันอ่อนครับ น่าทานมาก นี่ครับ เดี๋ยวถ้าสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์เดี๋ยวมันก็จะแก่แล้วนะครับ เราจะเอาใบมะกรูดโรยหน้านิดนึง เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วเอาแคบหมูใส่ไปหน่อยนึง แคบหมูที่เราทุบไว้นะครับ มันเปิงกั๋นขนาดเนี่ยกับแคบหมูเนี่ยนะ โรยใส่หน้าเลย ให้สวยงามครับ อื้อหือ น่ากินมาก คั่วเห็ดหอบตอนออกใหม่ๆ นี่ครับ เพื่อนๆ ลองไปทำดูนะครับ ทำอย่างเชฟนี่รับรองอร่อยมากครับ ช่วงนี้เห็ดออกใหม่ๆ ครับ เอาละครับ เดี๋ยวนั่งทานข้าวด้วยกันกับเชฟครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็กินกับน้ำกระเจี๊ยบ เย็นๆ ฉ่ำๆ ตอนฝนตกนะครับ เดี๋ยวนั่งทานข้าวด้วยกันกับเชฟครับ คั่วเห็ดหอบ ใส่ยอดมะขามอ่อน เมนูง่ายๆ ครับ ทำง่ายกินได้อร่อยด้วยตามสไตล์เชฟโหน่งครับ วันนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆ ครับ เดี๋ยวนั่งกินข้าวด้วยกันครับ